ครับก็เสร็จอีกหนึ่งเล่มนะครับใบมีดยาวสิบสองนิ้วกว่าๆนะครับ อ่าเล่มนี้มีลูกค้าสั่งนะครับ ก็เดี๋ยวแถมปลอกกันให้ด้วยฮะปลอกกันลายไทย เอาไปทำด้ามเองทำฝักเองนะครับ การตีร้อนจากเหล็กทนแรงดึงสูงครับ สันกก แปดมิลตีไล่ปลายเรียวปลายบางนะครับ ใบสิบสองนิ้วกว่านิดๆกันนี่เราหยักไว้ให้นะครับกันลื่น แต่จริงๆอัดด้ามด้วยอีพ็อกซี่ไม่มีทางหลุดนะครับ นะครับ คมกิ๊บๆครับรับประกันคม นะครับใครสนใจก็โทรมาครับศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปด งานต้องสั่งทำนะครับ วันนี้เป็นงานสั่งทำครับ สั่งทำก็ต้องโอนมัดจำก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ลูกค้าก็รออยู่ประมาณเกือบสองเดือนเหมือนกันฮะกว่าจะเสร็จ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ